เห็นภาพผัวรวยตลอดทางตระกูลสามีแต่บริจาค 5,000 ถ้าไม่รู้ว่าจริงๆอะ เก็บปากแล้วไปดูดอกไม้เหมือนเดิมพี่เอาชีวิตไปนั่งมองธรรมชาติมองดอกไม้เหมือนเดิม โอเคป่ะไปมองกุหลาบนั่น ชีวิตเราที่มันเกินเหตุ ถ้าเราไม่รู้อะไรจริงอะเราต้องเงียบ อย่าไปกล่าวหาใครแบบมั่วซั่วนึกออกเปล่า
หาไม่เจอแก้ว
นึกออกปะ
โอ้ยอันนั้นต้องให้คุณไปหาแล้วของที่ผม
หนูทำกี่บาทหรือจะทำเท่าไหร่อ่ะ
ต้องไป จะต้องไปหากับข้าว
พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูทำเท่าไหร่
อ่ะ
พี่ไม่รู้พี่มองแค่สิ่งที่พี่เห็นปุ๊บแล้วพี่พูด
กาแฟและโค้ก
ตั้งใจฟังนะคะ
เอา
ตั้งใจฟังนะ หนูแต่งงานตระกูลไหนหรืออะไรใดๆก็ไม่ได้เกี่ยวหนูรวยเท่าเดิมหนูมีเงินเท่าเดิม หนูหาเงินของหนูเหมือนเดิมหนูยังไม่ได้รวยขึ้นเลย หนูจะช่วยใครเท่าไหร่มันสิทธิส่วนบุคคลของหนูค่ะ แล้วหนูก็ไม่ได้ช่วยแค่ 5,000 แล้วหนูก็ไม่ได้ช่วยแค่ที่เดียว พูดอะ ว่าคนอื่นอะช่วยหรือยัง หรือช่วยจี้คนอื่นเขาเฉยๆ 5,000ไม่ใช่เงินหรอ หรือมากกว่านั้นใช่เงินไหม คืนนี้มันก็เกินเหตุ ด่าเสร็จบล็อกเลยลด ขอบคุณมากคิว เกินไปอ่ะ ไม่ใช่ที่รับจบเนาะ เกินไปอันนี้เกินไป คือต้องนั่งแปะทุกอันฟังว่าช่วยอะไรไปเท่าไหร่อ่ะตลก ไม่ได้มานั่งแปะบอกประกาศนี่ว่าวันนี้ฉันทำบุญไป100,000 บาทฉันทำบุญไปไม่ได้นั่งประกาศเป็นบ้าเหรอ นั่นอันที่เขาไปแปะมันเป็นสลิป 5,000 นะ เหลือจะเชื่อมนุษย์ คุณมนุษย์ค่ะเอ๊ะมันต้องดันไปข้างไหนมันจะสวยทางนี้ปะเอางี้ดีกว่า โลกอ่ะ งงมาก จับผิดเป็นในนี่เลย เจ้ากรรมนายเวร จับผิดอะไรเอ่ย จับผิดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลย อุ้ย นึกว่าเจ้ากรรมนายเวร มันต้องข้างไหนมันถึงตั้งอ่ะม้วนไปข้างไหนอ่ะ ผมดำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวขอไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาแล้วก็อาจจะกลับมาทำละเดี๋ยวดูก่อน โอ๊ย เหลือเชื่อมาก อะไรนะ คุณจับผิดให้ได้เลยเป็นนางร้ายก็ไม่ได้แปลว่าต้องร้ายตลอดเวลาโดนเป็นบ้าเหรอ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเหม็น มันต้องมาเหน็บแนม กัดอะไรนักหนา มันเป็นอะไรฮะเป็นอะไร จะอะไรกันนักหนา ไม่หนูไม่ได้โมโหนะหนูพูดเฉยๆ มันต้องดันขึ้นถูกไหม หน้าตัวเองยังไม่เอาขึ้นเลยเอาดอกไม้ขึ้นไปเสพธรรมชาติต่อเถอะไป อันนี้ด่าได้เพราะว่า เขามาเริ่มก่อนนะ บอกว่าเดี๋ยวไปวันที่7ค่ะพี่เราจะเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไปวันที่7นะ เสียบนี่เหรอ งี้มันตั้งไหม